สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามากิน เค้กฝอยทองลาวานะครับ นี่ อุ้ย จากเซเว่นนะครับ ราคา สามสิบเก้า บาท แกะยังไงวะเนี่ย แกะแล้วนะครับ มาชิมกัน อุ้ย นี่กล่องก็จะประมาณนี้ลึก ก็จะเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นลาวาครีม อืม มาแกะกันนะครับ อืม เขาแพ็คกล่องมาให้ดีนะเนี่ย เรามาดูกัน อุ้ย กล้องเกือบตก อืม แพ็คดีไปไหนเนี่ย โห แพ็คดีมาก ค่าแพ็คนี้เท่าไหร่เนี่ย คืออันนี้คือ สามสิบเก้า บาท นะครับ นี่ คือมันก็ออกมาประมาณนึงแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งมาจะมาซื้อ เพราะว่า ก็ไม่รู้สิ ก็อยากกินวันนี้พอดี พอดีวันนี้อยากกินฝอยทอง อ่า ประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นครีมเป็นถ้วย อืม จะแกะนะครับ แต่จะลองดูก่อนว่าครีมมันคือครีมอะไร อืม มันเหมือน กะทิอ่ะ ทำไมมันเป็นกะทิวะ เออ มันเป็นอะไรวะ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำ มันมีมะพร้าวอยู่ข้างในอ่ะ ผมว่ามันน่า เออ มันเป็นกะทิจริงๆด้วยเนี่ยเขียนละ เห็นไหมครับ ไม่เห็นหรอก ก็คือมันจะเขียนว่ามีกะทิผง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ย เออ ประมาณนั้น แล้วก็มีเนื้อมะพร้าว แล้วก็วิปปิ้งครีมอะไรประมาณนี้ ก็เทเลย ก็ดูแบบว่า อ่า ทำไมมันเบลอขนาดนี้ นี่ อันนี้ก็จะมากินเลย จิ้ม โอ้ย ขอโทษ เฮ้ย เขาก็ฝอยทองเยอะนะเนี่ย ข้างในก็จะเป็นเหมือนเค้กแบบฟูๆอ่ะ เหมือนเค้กขนมไข่อ่ะครับ ก็จะฟูๆหน่อย จะชิมแล้วนะครับ โหเละมาก เห็นไหมมันจะเหมือนขนมไข่ อ่า อืม เรากินก็กินกับ นม มันคือ ฝอยทองเยอะมากเขาให้ฝอยทองเยอะอยู่นะ แต่ก็สามเก้าบาทแหละ ก็ควรจะให้เยอะแหละ เค้กมันเป็นแบบ เหมือนขนมไข่เลย ประมาณนั้น แล้วก็มีฝอยทองอ่ะ ฝอยทองประมาณนี้นะครับ อร่อยไหมก็ ก็ค่อนข้างหวานมาก <laughs> คือฝอยทองก็หวานอยู่แล้ว ครีมราดก็หวาน ตัวเนื้อเค้กก็หวาน คือหวานหวานหวานนะครับ แต่ก็อร่อยนะ กินกับนมจืดน่าจะอร่อย โอเค ก็มีแบบ ก็หอมมะพร้าวอะครับ มันเป็นมะพร้าวราดเนาะ กะทิราด อืม โอเคครับ ใครสนใจก็ไปหาชิมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ